สวัสดีครับผู้กองทำเกษตรมาแล้วครับวันนี้มาชมทักษิณ หนูนาฟาร์มนะครับฟาร์มหนู สวยๆนะครับ พบกับเจ้าของนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณทักษิณครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเยี่ยมชมฟาร์มหนูนะครับคุณทักษิณครับ
ได้ครับผมได้ครับ ก็จะเป็นหนู แยกมาขุนไว้เพื่อชำแหละเนื้อครับผม
อืม ที่นี่
นี่หนูประมาณ2 เดือนครับ ไซส์นี้2 เดือน
อืม
แยกเมื่อเดือนต้นเดือนครับผม สิ้นเดือนนี้ก็ครบ2 เดือนพอดี อีกเดือนหนึ่งก็ตัวประมาณครึ่งโล
ครับ มีกี่บ่อครับอยู่ในเนี้ย
ตอนนี้มีทั้งหมด70 บ่อครับผม
70บ่อมีหนูทุกบ่อเลยไหมครับ
ครับ มีหนูทุกบ่อหลักๆก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ที่มีเยอะๆนี่ครับ
อืม
ส่วนบ่อขุนก็จะประมาณ10 บ่อ
อืม
บ่อขุนเอาไว้เป็นหนูชำแหละ
ครับขอดูพ่อแม่พันธุ์มาหน่อยครับ
พ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆก็ <coughs> หน่อยครับกันหนูกัด พ่อพันธุ์เขาก็จะไซส์ใหญ่ประมาณ
ดุครับ
ดุหน่อย นี่ครับพ่อพันธุ์หลัก
โอ
ตัวให้ญ่ๆครับผม
อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ
ครับผมพ่อพันธุ์หลักเขาจะใหญ่ประมาณนี้นะครับ
ตัวหนึ่งประมาณ
ประมาณโล5 ขีด
โล5 ขีดนะครับ
ครับผม
เกือบ2 โลครับตัวนี้
ครับเกือบ2 โลครับตัวนี้พ่อพันธุ์หลัก นี่จะเป็นสายมาจากพนัสเชียงราย
อ๋อ
ครับสายพนัสเชียงรายจะใหญ่หน่อยครับผม
ครับ ตัวใหญ่มากครับ
ครับเป็นพ่อพันธุ์หลัก ผสมสัก20
อืม
วันก็จะจับตัวเมียออกเพื่อจะแยกคลอด
อ๋อ
ครับแยกคลอดจะได้ผลผลิตมากกว่า
อ๋อ
วิธีคลอดรวม
ครับ แล้วก็แม่พันธุ์
แต่คลอด แม่พันธุ์ก็จะมี ไซส์ประมาณเกือบโลครับผม อันนี้ลูกเล็ก นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์หลักๆไซส์ก็พอๆกับตัวผู้ครับผม
อืม นี่ครับแม่พันธุ์ อันนี้ท้องยังครับเนี่ย
ก็น่าจะท้องครับผมตัวนี้
อืม ดุใช้ได้เลยครับ
ครับดุแม่กำลังท้องนี่จะดุมากครับ
อืม อันนี้อายุประมาณกี่เดือนครับตัวนี้
นี่น่าจะประมาณเกือบปีแล้วครับตัวนี้
อืม พ่อแม่พันธุ์นี่กี่เดือนครับถึงจะทำพ่อแม่พันธุ์ของเขาได้ครับ
4 เดือนขึ้นไปครับถึงจะเต็มที่ถึงจะมั่นใจว่าเขาให้ลูกเราแต่ว่า3
อืม อ๋อ
เดือนก็ต้องจับ ประกบคู่ไว้ก่อนครับ
อ๋อ
กันที่มันจะกัดกันตาย
ครับ
หนูอาจจะผิดกินกันแล้วกัดกันตาย
ครับวิธีการทำ กล่องเลี้ยงเนี่ยมันเห็นมีทั้งปูนทั้งล้อยางเนี่ย มีขั้นตอนกระบวนการทำยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนก็จะเป็นสิ้นเปลืองนิดนึงครับใช้ปลอกสามชั้น
อืม
ก็จะใช้ต้นทุนสูง
ครับ
นี่เคยเห็นยางรถมันถูกดีเส้นละ10 บาท
ครับ
ก็เลยซื้อลองมาทำดูมันก็ได้ผลดีครับระบายอากาศดีด้วยครับข้างบน
อ๋อครับ
เป็นตะแกรงพัดลมให้เพื่อให้มันระบายอากาศหน้าร้อนได้ดี
อ๋อ แล้วโรคของหนูมีอะไรไหมครับที่ รบกวนอยู่ตอนนี้
ส่วนใหญ่โรคของหนูจะหลักๆคือถ้าเขาโดนฝนเขาอาจจะมีการเป็นหวัด
อือฮึ
ถ้าบ่อไหนเป็นเราก็จะให้ยาเป็นเบื้องต้น
ครับ
ก็จะเป็นยาพวกไบโอของไก่อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ใช้รักษาได้
ครับ
แล้วก็จะให้กินยากินหญ้าพวกเนเปียพวกนี้เพื่อ ขับถ่ายดีๆเขาจะได้หายฟื้นแล้วเร็วๆหน่อย
อืม การช่องทางการจำหน่ายยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีขาประจำวิ่งเข้ามาบ้างแล้วก็โทรขาจรบ้างครับ
อืม ครับ
หลักๆก็ที่โรงงานงานประจำนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ยังทำงานโรงงานอยู่
งานประจำที่บ่อวินก็จะมีสุดสัปดาห์พวกเพื่อนๆเขาก็จะสั่งไปทำกินกัน
ครับ อ๋อเป็นหนู
หนูสำเร็จไปเลยครับ
ฟิตแข็งเนี่ยครับสำเร็จฟิตแข็งนะครับ
ครับฟิตแข็งไปเลยครับครับผมทำให้เรียบร้อย
ก็จะส่ง อ๋อ
แล้วก็จะมีออเดอร์ช่วงเสาร์อาทิตย์บ้างหนูอบโอ่ง
ครับ
ถ้ามีออเดอร์เข้ามาก็จะต้องอบให้เขา
อบให้ใครนักท่องเที่ยวครับ
ให้ลูกค้าครับผมขาจรเขาโทรมาสั่งไว้อย่างนี้ครับ
อ๋อก็จะมีหนูอบโอ่งให้
ครับ ครับจะมีป้ายติดอยู่ทางเข้าบ้านพอดีครับติดถนน
อ๋อ สำหรับช่องทางการติดต่อมีติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ ทาง Facebook ก็ได้ครับทักษิณนูนาฟาร์มพิมพ์เข้าไปเลยครับ
ครับทักษิณหนูนาฟาร์มนะครับ
ครับผม
สามารถ ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับขายหนูเนื้อ หนูทั้งหนูที่ชำแหละแล้วแล้วก็ยังไม่ชำแหละใช่ไหมครับ
ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์มีทั้งพ่อแม่พันธุ์แล้วก็หนูชำแหละครับผม
อ๋อทั้งพ่อแม่พันธุ์และก็หนูชำแหละนะครับก็
ครับอบโอ่งด้วยเป็นบางครั้ง
อบโอ่งถ้าใครสั่งก็สามารถที่จะอบโอ่งให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ราคาก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
ตามออเดอร์ที่เราสั่งนะครับ
ครับผม
ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อทักษิณหนูนาฟาร์มได้นะครับตามที่อยู่ที่ให้ไว้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณทักษิณหนูนาฟาร์มมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ